ขาด ลงหลัง นี่ ผักหลายๆอย่าง เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว เตรียมผักอ้อม ผักอีตูเฮาแมงลักเฮาเนาะ เตรียมไว้สุเนี่ย เตรียมแล้ว ค่ะ กำลังสิอ้อมไก่ผักลงหลัง นี่ นี่ประโยชน์เสย สิเฮ็ดอีหยังแน่ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว้น เฮ็ดแนวกินแนวอยาก เอา ออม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  นะ ออมตัวออมนัว ออกออกไปแล้วอยู่หม้อ เพื่อกิน แก้อันนั่น แก้อีหยังก่อพ่อใหญ่ แก้กรดไหลย้อนว่าติ เอา ออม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  คลิปเด็ดพะนะคลิปเด็ด เอาฟ้าหมอก็คือฟ้า นี่ก็ยังบ่เอา ออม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  ผักหลายๆอย่าง เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว ผักหลายๆอย่าง เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว ผักขาด ใส่หยวกกล้วยพะนะเพิ่นว่า หลังจากที่เอาน้ำมา น้ำยางกล้วยเนาะจ้ะเนาะน้ำสารพัดผัก น้ำยางกล้วยแล้ว น้ำยางกล้วยเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าเอามาใส่เกลือเนาะใส่เกลือ ค่ะ กำลังสิออมไก่พัด เด็ดยอดพระจ้า ขัวขัวอ้อมอ้อมให้เพิ่นสุกก่อน ผักหยังนี่เจ้าว่า <laughs> ของชอบ เด็ดเด็ดเด็ด <laughs> คลิปเด็ด นะ อ้อมตัวอ้อมนัว ออกออกไปแล้วอยู่หม้อ สิออมไก่ สิเฮ็ดอีหยังแน่ล่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้น เฮ็ดแนวกินแนวอยาก น้ำยางกล้วยแล้ว น้ำยางกล้วยเพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าเอามาใส่เกลือเนาะใส่เกลือสารพัดผัก เกลือกิน แก้อันนั่นแก้อีหยังก่อพ่อใหญ่ แก้กรดไหลย้อนว่าติ สารพัดผัก สารพัดผัก เด็ดยอดสารพัดผัก แก้กรดไหลย้อนบัดนี้ ผลประโยชน์เพิ่นหลายเอามาออมใจไก่เสย ผักหยังนี่เจ้าว่า <laughs> ของชอบ ผัก กำลังสิออมไก่ผักสารพัดผัก สารพัดผัก เด็ดเด็ดเด็ด <laughs> คลิปเด็ด คลิปเด็ดพะนะคลิปเด็ด ผัก กำลังสิออมไก่ผัด ผักขาด ถืออยู่ ที่หลายฝาเนี่ยลุงนานนะ อ้อมตัวอ้อมนัว ออกออกไปแล้วอยู่หมอ ผักหยังนี่เจ้าว่า <laughs> ของชอบ ผักหยังนี่เจ้าว่า <laughs> ของชอบ กับข้าวบ้านนอกบ้านนอก เด็ดยอด เอาฟ้าหมอก็คือฟ้า นี่ก็ยังบ่